สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับพบกันตอนเช้าตรู่นะครับวันนี้วันอังคารนะครับ12นะครับมีนาคม 2562 วันนี้พบกับผมแบงค์ไพโรจน์สุนทรโชติครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับก็พี่ๆนักลงทุนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมก็เดี๋ยว รอครับนักลงทุนเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีนักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์เป็นหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อเลยนะครับก็จะมาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับภาวะของตลาดนะครับผมในทิศทางของตลาดในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเปิดตัววันนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ใกล้ช่วงเลือกตั้งนะครับผมก็ไปดู บทวิเคราะห์หรือว่าของแต่ละสำนักนะครับก็โหมีการพูดคุยนะครับ ถึงเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้หุ้นกลุ่มไหนจะมาก่อนเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรหลังเลือกตั้งหุ้นกลุ่มไหนจะมาผมก็ไปดูของ โบกหนึ่งน่าสนใจครับเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ครับ ของเป็นของเอเชียพัฒนะครับของเอเชียพัฒก็บอกว่าเปิด โผหุ้นน่าลงทุน3กลุ่มเด่นนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับก็บอกว่าฝ่ายวิจัยของเอเชียพัฒเนี่ยก็ประเมินว่านะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็คือช่วงนี้ครับตลาดน่าจะมีความผันผวนยืนอยู่ในกรอบ 1630 ถึง 1670 นะครับตราบใดที่ยังไม่มีแรงหนุนจากต่างชาติเข้ามานะครับผมกลยุทธ์นะครับก็แนะนำในหุ้น 3 กลุ่มนะครับที่มีคุณสมบัติโดดเด่นก็คือ1นะครับ อิงการบริโภคในประเทศนะครับที่ได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายภาครัฐตามนโยบายช่วยลากย่าทั้งรัฐบาลปัจจุบันและรัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการหาเสียงก็ได้แก่กลุ่มค้าปลีกซึ่งปัจจุบันหุ้นที่ยัง laggard และก็มี upside สูงนะครับ ในกลุ่มก็คือโดดเด่นเลยครับ BJC นะครับผมตามด้วยหุ้นที่เกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อผู้มีรายได้น้อยผ่านการปล่อยสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ได้แก่สวัสด์แล้วก็ MTC นะครับเมืองไทยแคปิตอลนะครับหรือบริษัทนะครับที่ซื้อหนี้มาบริหารเช่น JMT เป็นต้น กลุ่มที่2นะครับของเอเชียพัฒน์ก็ให้ไว้ก็คือหุ้นผันผวนต่ำแยกเป็นหุ้นที่มีคุณสมบัตินะครับผม ก็มีความผันผวนต่ำน้อยกว่าตลาดแล้วก็มี upside สูงนะครับผมมีการเติบโตสูง ส่วนกลุ่มที่3นะครับก็เป็นหุ้นปันผลนะครับที่ยังไม่ขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับก็อย่างเช่นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มีเสนานะครับ AP LH QH ส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็มี KKP นะครับแล้วก็ BBL รวมถึงหุ้นอย่าง Tasco ด้วยอันนี้ก็เป็น3กลุ่มหลักๆของเอเชียพลัสที่ให้ไว้นะครับว่าหุ้นเด่นนะครับผมก่อนเลือกตั้งนะครับผมกันในช่วงก่อนที่จะถึง วันที่ 24 ที่จะมีการลงคะแนนเสียงกันทิศทางตลาดในวันนี้นะครับผมไปดูของจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับหลักทรัพย์กรุงศรีก็บอกว่าคาดว่าดัชนีน่าจะกลับมาฟื้นตัวนะครับตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศโดยให้กรอบเป้าหมายที่ระดับ 1635 ถึง 1640 นะครับจากปัจจัยก็คือ 1. ยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามากด มาในตลาดนะครับ 2. เศรษฐกิจชะลอตัวคาดหวังว่าเฟดจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ 3. ลงมติ Brexit ในวันนี้นะครับยังพอมีสัญญาณบวกนะครับล่าสุดสหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยเห็นชอบให้นางเทเรซาเมย์นะครับแก้ไขร่างข้อตกลง Brexit เพื่อให้รัฐสภานะครับผ่านร่างข้อตกลงฉบับใหม่แต่หากว่ารัฐสภาไม่ผ่านร่างคาดว่านะครับอังกฤษจะขอขยายเวลาการแยกตัวออกไปจากกำหนดเดิมก็คือปลายเดือนนี้ก็คือวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับผมส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับก็กลับมาฟื้นตัวเป็นบวกต่อเซนติเมนต์การลงทุนในหุ้นกลุ่มธุรกิจน้ำมันส่วนประเด็นคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงการยกเลิกสิทธิลดหย่อนผ่านการลงทุนใน LTF นะครับหลักทรัพย์กรุงศรีก็มองว่าจะไม่มีผลกับตลาดเนื่องจากอำนาจในการตัดสินจะอยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางกรุงศรีนะครับให้ไว้ส่วนหุ้นแนะนำนะครับก่อนที่เราจะไปถึงกับนักวิเคราะห์กันในวันนี้หุ้นแนะนำของกรุงศรีนะครับก็มีเอราวัณนะครับเอราวัณซื้อเป้าที่8.20 บาทนะครับก็คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะครับจะพุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 1.2 ล้านคนในอีกครั้งนะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมจากแรงส่งของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐและเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเป็นบวกต่อรายได้และกำไรของกลุ่มธุรกิจโรงแรมโดยตรงก็จึงเลือกหุ้นเอราวัณนะครับเป็น top pick ของวันนี้นะครับผมส่วนท็อปนะครับไทยออยล์นะครับผมก็เป้าซื้อที่ 90 บาทนะครับเป้าหมายที่ 90 บาทนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับอ่ะตอนนี้นักวิเคราะห์พร้อมแล้วใช่ไหมครับผม วันนี้เป็นหนุ่มหล่อนะครับคุณภมรสุวรรณสาครกุลครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KTC ซิมิโก้สวัสดีครับคุณบ๊วยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับกวักหุ้นแต่เช้าตู่วันอังคารนะครับคุณบ๊วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงครับบ๊วยครับทิศทางตลาดในวันนี้
ครับ ครับทิศทางของนะครับตัวของตลาดหุ้นวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวตาม sentiment เชิงบวกจากตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะตัวของดาวโจนส์เนี่ย
ครับ
ที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้าง แรงเมื่อวานนี้
ครับ
นะครับแต่เราถ้าดูเองเนี่ยครับตัวของ SET50 นะครับที่มีการ นะครับเมื่อ นับตัว SET50 เนี่ยมีการย่อลงไปก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงท้ายเมื่อวานเนี่ยลบไป2จุดแต่ว่าตัวของ future เองนะครับถ้าเราไปดูเนี่ย H50 H19 นะครับร่วงลงไปถึง8จุดนะครับเพราะว่าตัว
ครับ อือฮึ
future เนี่ยถูกแรงขายในช่วงชั่วโมงสุดท้ายหลัง4โมงเนี่ยออกมามากเกินไป
อือฮึ
นะครับถ้าเราดูเนี่ยตัวดาวโจนส์ future ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยครับจากการที่หุ้น
ครับ
Boeing Future เนี่ยมันมีการปรับลงค่อนข้างแรงมากทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ panic sell ในช่วงท้ายเมื่อวานนี้นับเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเราจึงได้เห็นตัวของราคา future นะครับ H50 H19 เนี่ย
ครับ
มีการเปิดตลาดแล้วแล้วก็บวกค่อนข้างแรงด้วย
อือฮึ
นะครับซึ่งก็นับคาดว่าจะเป็นการ cover short นะครับกลับมาหลังจากที่
cover short ใช่ไหมครับผมอืม
ครับตัวทางนักลงทุนเนี่ยมีการขายออกมาหนักมากเกินไปเมื่อวานนี้
ครับผม
นะครับครับ
ตอนนี้ H19 ก็เปิดมา 1077.2 นะครับบวกขึ้นมา 5.8 ด้วยกัน
ใช่ครับครับ
ครับผม แล้วอย่างนี้เอาไงดีครับ
ครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ในส่วนของบทวิเคราะห์เราเนี่ยได้มีการแนะนำให้ดัก short ไปเมื่อวานนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันลงมาถึงโซนเป้าแรกที่เราให้ไปแล้วตรงประมาณ1077ตรงช่วงประมาณ1077ก่อนเราให้ที่บริเวณ1070นะครับแต่ว่าถ้าใครมี short อยู่เนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำนะครับว่า วันนี้น่าจะได้เห็นตัวของ future เนี่ยอาจจะดีดแรงกว่าตัว SET50 ได้ซึ่งถ้า SET50 มีการไล่ต่อในช่วงสายๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่คนที่มี short เนี่ยอาจจะไม่สามารถทำกำไรได้ตามเป้านะครับก็แนะนำให้ปิดสถานะ short ออกไปก่อนดีกว่าแต่ว่าถ้าคนที่จะ long นะฮะผมแนะนำว่าถ้าเปิดกระโดดแล้วเนี่ยไม่น่าไล่ราคานะครับในช่วงนี้ครับ
อือฮึ คือก็คือบอกคือควรจะปิด short ไปก่อนใช่ไหมครับ
ครับถ้าเกิดเรามี short อยู่เนี่ย
ถ้าถือ short มา
แนะนำปิดไปก่อน
ปิดไปก่อนปิดแถวนี้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเรามีการ backtest ดูนะครับว่าช่วงที่เราน่าจะปิด นะครับ น่าจะทำการปิดสถานะหลังจากที่ตัวของ future มีการเปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในกราฟราย15นาทีเนี่ยนะครับจะเป็นแท่งที่3นะครับก็คือช่วงหลัง 10:15 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการเปิดกระโดดออกมาแล้วก็เริ่มย่อลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรอที่จะปิดสถานะเนี่ยรอตัวทางตลาดหุ้นเปิดก่อนนะครับแล้วก็
อืม
อาจจะค่อยๆทยอยปิด short เนี่ยช่วงหลัง 10:15 น่าจะเป็นจังหวะที่ นะครับ ตัวของราคา future อาจจะมีการย่อลงบ้างนะครับ
รอให้ตลาดเปิดสัก
ครับ
10 นาที 15 นาทีก่อนใช่ไหมครับผมแล้วค่อยดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ส่วนใครยังไม่มีก็รอไปก่อนใช่ไหมครับคุณบ๊วย
ครับถ้าเกิดจะลองเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
อืม
ในส่วนของ SET 50 เนี่ยเวลาดีดขึ้นมาเนี่ยจะชนแนวต้าน กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยนะครับมีทั้งเส้น5วัน10วัน25แล้วก็75ซึ่งโซนเนี้ยอยู่ตรง โซน 1,085 ถึง 1,090 จุดนะครับ
ครับ
ครับ
อืม1,085 ถึง 1,090นะครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นด่านที่ผ่านยากเหมือนกันนะครับส่วน คนที่อยากจะรอ short จริงๆนะครับในตัวถ้าอ้างอิงกราฟของ SET 50 เนี่ยครับตัวของ trigger สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ previous low ตรง 1077 ซึ่งเป็น low ของช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าหลุด
หนึ่ง ครับ
นะครับก็จะเป็นจังหวะ short ตัวของ future อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมถ้าหลุด1077นะครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นโอกาส short future อีกครั้งหนึ่งนะ ครับ มีคำแนะนำอื่นไหมครับคุณบ๊วยครับ
ก็นับจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับ ส่วนของทางนักลงทุนเองเนี่ยถ้าเกิด ค่อนข้างที่จะไม่รู้จะทำกำไรยังไงนะครับเราก็อาจคนที่ลงทุนในตัวของ option อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้กลยุทธ์ option ที่จะสามารถทำกำไรในช่วงที่ทิศทางของ SET 50 เนี่ยมีการ sideway ได้นะครับโดยการนับอันนี้เราก็แนะนำเนี่ยนะครับ
อืม
ใช้ในส่วนของทางกลยุทธ์นะครับ short straddle นะครับก็คือ short ทั้ง call แล้วก็ put
short ทั้ง call แล้วก็ put เลยนะครับผม
ครับโดยตัวของ option เนี่ยเรามีการเลือก strike price เนี่ยนะครับที่ ใกล้เคียง at the money นะครับที่สุดคือ strike price ที่1075นะครับก็คือ
1075นะครับผม
ให้ short ตัว S50 H19 C1075 นะครับ
C1075 นะครับผม
ครับแล้วก็ short ตัว S50 H19 P1075
P1075 นะครับผม
ครับเวลาเรา short ทั้งสองขานะฮะเราก็จะได้ค่าพรีเมียมมานะครับอยู่ประมาณ22จุดนะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะมีการบวกลบนิดหน่อยจากตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดแข็งก็คือว่าถ้าเกิดตัวของดัชนี SET 50 ยังมีการ sideway รอวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ยถ้ายัง sideway ออกไปเนี่ยนะครับเราก็ นะครับจะได้ในส่วนของค่า time decay ที่เริ่มลดลงเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวของ
อืม
option เนี่ยมันจะเริ่มที่จะหมดอายุในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะครับยิ่งใกล้วันหมดอายุเนี่ยตัวค่าพรีเมียมจะลดลงเร็ว
อือฮะครับ
นะครับแล้วยิ่งช่วงเนี้ยนะครับถ้าเกิดคุณแบงค์สังเกตดูเนี่ยครับตัวของค่าความผันผวนนะครับหรือว่าค่า volatility เนี่ยมีการปรับลงอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับถ้าดูจากเครื่องมือตัวของ ATR หรือว่า average true range เนี่ยนะครับก็ถือว่าดิ่งลงในรอบกว่า6เดือนเลย นะครับอันนี้ ในช่วง high low ของวันน่ะแคบมากครับฉะนั้นเนี่ยการทำกำไรก็ทำยากนะครับแต่ว่าเราก็มีเครื่องมือตัวของเครื่องมือ
อือฮึ
derivative เนี่ยมาช่วย
ครับ
ในการที่จะสามารถกำหนดกลยุทธ์เพื่อทำกำไรในช่วงที่ทิศทางของ SET 50 เนี่ยมีการ sideway ได้เหมือนกันครับ
อื
ครับ
มครับ ช่วงนี้ตลาดก็ใกล้ช่วงเลือกตั้งอย่างที่คุณบ๊วยบอกนะครับผม
ครับ
ตลาดก็อาจจะลองรอดูความชัดเจนว่าจะไปทางไหน
ครับใช่ครับก็
อืม
จริงๆแล้วมีในส่วนของทองคำด้วยนะฮะ
ครับเชิญครับคุณบ๊วยครับ
ในส่วนของทองคำเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะพยายามขึ้นมาทดสอบ 1,300 ดอลลาร์นะแต่ว่าการที่เมื่อวานเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตัวของทางตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย มีการบวกมากว่า200จุดเนี่ยก็ทำให้ ในช่วงสั้นเนี่ยทองคำเนี่ยดูเหมือนจะถูกลดความน่าสนใจลงไปนะครับก็ยังคง
อือฮึ
sideway ในกรอบ
ครับ
ที่เรา มองกรอบไว้เนี่ย 1,285 ถึง 1,300 เหรียญนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรอบที่มีการ sideway เพื่อรอเลือกทางก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่รอลงทุนทองคำก็อยากจะให้ใจเย็นๆก่อน
อืมใจเย็นๆรอก่อนนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
เออ
ครับแต่เราเริ่มเห็นสัญญาณบวกบ้างนะครับเพราะว่ากองทุน SPDR Gold Trust Fund เนี่ย นะครับตรงนี้เขาเป็นกองทุน ETF ที่ใหญ่สุดในโลกทองคำเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เขาเข้ามาซื้อทองเนี่ยเกือบ3 ตันเมื่อคืนนี้นะครับก็เพิ่มการถือครองขึ้นมาประมาณเกือบ770
อือฮึครับ
ตันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ขายมาตลอดทางเลย
อะฮะ
เริ่มที่จะเห็นสัญญาณกลับมาซื้อบ้าง
กลับมาซื้อบ้างแล้วใช่ไหมครับผม
นะครับ ครับ
อืม
ใช่ครับก็ยังไงคนที่ลงทุนตัวของ Gold Online Future Gold Future หรือว่าทองคำแท่งนะครับหรือว่า Gold ETF ที่เทรดอยู่ในกระดานหุ้นเนี่ยนะครับก็ยังไงอยากให้รอก่อนนะเพราะว่า
ครับ อืม
สัญญาณยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ยังไม่ชัด ครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณบ๊วยบอก1,285ถึง1,300เหรียญอยู่ในช่วงประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับยังมีการ sideway รอเลือกทางอยู่
ครับผมก็รอให้ดูมันชัดๆนิดนึง
นะครับ ครับ
ว่ามันจะเลือกลงหรือจะเลือกขึ้นใช่ไหมครับผมเอาให้ชัวร์ก่อน
ใช่ครับ ครับถ้าเบรกเนี่ยก็จะมีนะครับก็จะมี upside หรือ downside ให้เรา trading ได้ ค่อนข้างที่จะชัวร์หน่อยครับ
ครับผม
ครับ ครับ
ครับผม ช่วงนี้มีปัจจัยอะไรที่จะต้องติดตามเป็นพิเศษไหมครับคุณบ๊วยในส่วนของต่างประเทศ
อ๋อครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยในเรื่องของต่างประเทศนะฮะก็จะมีในเรื่องของ จะมีในเรื่องของ Brexit
ครับ Brexit
ครับก็คือทางส่วนทางสภาอังกฤษเนี่ยก็จะมีการโหวตแผนของนะครับนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์นะครับก็
ครับ
ถ้ายังไงเนี่ยนะครับทาง KTC Mico เราเนี่ยก็คาดว่านะครับสภาเนี่ยไม่น่าจะมีการอนุมัติแผนใหม่นะครับแต่ว่าน่าจะเห็นด้วยกับการเลื่อนเส้นตายออกไปจากทาง EU เดิมเนี่ย29 มีนานะครับ
สิ้นเดือนนี้ก็อาจจะเลื่อนออกไปก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับก็คือ
อืม
นะครับก็มองว่าทำให้ความเสี่ยงต่อทิศทางของตลาดหุ้นโลกเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของกรณี Brexit No Deal เนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับ
อื
ครับ
ม ครับผม
ครับ ตรงส่วนนี้
ปก ครับผม
ครับ
ปกติแล้วคุณบ๊วยนี่จะดูเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นหลักครับขออนุญาตถามนิดนึง
อ๋อครับอันนี้ก็จะดูในส่วนของนะครับ ในส่วนของ Future Option นะครับจะ เป็น
Future Option เป็นหลักใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดที่อยู่ใน Derivative นะครับอยู่ใน
อืม
TFEX เนี่ยก็ นะครับอันนี้ผมก็สามารถให้คำแนะนำได้หมดเลยนะครับนักลงทุนถ้าเกิดมีคำถามก็
อ่า
ส่งคำถามเข้ามาถามในรายการได้นะครับ
ครับได้ก็พอดี
ครับ
คุณบ๊วยก็มาเป็นวันแรกนะครับก็เปิดมาในส่วนของ
ครับ
ฟิวเจอร์เลยแล้วก็มา option นะครับก็อย่างที่คุณบ๊วยให้คำแนะนำไว้ก็เดี๋ยวพี่ๆนักลงทุนที่เข้ามาก็อาจจะ ได้รู้ทางนะครับจะได้ฝากคำถามถูกว่าคุณบ๊วยถนัดทางด้านไหนถ้าจะถามต้องถามอะไรแล้วคุณบ๊วยจะได้ตอบให้ตรงจุดใช่ไหมครับผม
อ๋อครับ
ก็
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ Stock Future เนี่ยนะครับก็ตอบได้นะครับ
ครับแล้ว block trade แล้วครับคุณบ๊วย
ครับ จริงๆแล้ว Block Trade เนี่ยก็นะต้องบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมี อิทธิพลต่อตัวของ ตลาดหุ้นไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าเรามาดูนะครับตัวของ volume block trade เนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสถานะคงค้างหรือว่า ตัวของ OI นะครับ Open Interest เนี่ยก็ยังค่อยๆเพิ่มขึ้นอยู่นะฮะจากช่วงประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
2.21 ล้านสัญญาเนี่ยก็เพิ่มมาถึงเมื่อวานเนี่ย 2.25 ล้านสัญญา
เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผม
นะครับ ใช่ก็คือจริงๆแล้วการที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มองว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะมีการ selective ในการเก็งกำไรในรายตัวนะผมเห็นเนี่ยตัวของ OI ถ้าลงลึกไปในรายตัวนะครับสถานะคงค้างเนี่ยตัว BTS Future STPI Future KTC Future เนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็มีตัวสถานะคงค้างเนี่ยเพิ่มขึ้นเกินกว่า 50%
ครับ
นะครับอันนี้ก็ มองว่านักลงทุนอาจจะเริ่มเข้ามาเก็บในช่วงที่ทิศทางราคาเนี่ยยังเป็นแนวโน้ม
อืม
การฟื้นตัวอยู่หรือว่าตัว BM ก็เพิ่มขึ้นนะครับ BM เมื่อวานนี้ BM Series M เนี่ยก็มี
ครับ
การทำ block trade เพิ่มเข้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
เอาละครับคุณบ๊วยครับตอนนี้ตลาดก็เปิดมานะครับก็เปิดมาบวกไปนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
1633.25 บวกขึ้นมา 5.82 จุดด้วยกัน
ครับ
นะครับผม เดี๋ยวผม
ก็ถือว่า
ก็
บวก
บอกให้ ครับผมเชิญครับ
ก็ถือว่าบวกมาไม่ได้แรงมากนะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับทางกลุ่มทิปเองนะครับอินโดนีเซียนะครับก็บวกไปแค่จุดเดียวนะครับตอนนี้แล้วก็ส่วนทางฟิลิปปินส์เนี่ยบวกมา
ครับ ครับ
ประมาณ28จุดหรือว่า 0.37% ก็ถือว่าใกล้ๆเคียงกับ นะครับส่วนของทางเพื่อนบ้านนะครับของเราอาจจะบวกน้อยกว่าฮั่งเส็งกับของจีนนะครับตัวของ ส่วนทางฮั่งเส็งเองนะครับก็ บวกไปกว่าประมาณ 1% นะครับจีนเนี่ยบวกมา 1% กว่าเพราะว่าเขามีปัจจัยบวกในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็น
ครับผม
factor ที่อาจจะอิงกับทางปัจจัยของเขาโดยตรงนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ส่งผลบวกต่อเรามากนักนะครับ
ครับ พอดีพี่ม่อนเข้ามาด้วยครับพี่บ๊วย
นะครับ ครับ
พี่บ๊วยคุณพมรสุวรรณสาคร
อ๋อครับ
ครับ
กุลใช่ไหมคะจาก KTC Vigo
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เออพี่ศูนย์สบายดีนะฮะ
ครับ ครับตอนนี้สบายดีครับครับ
พี่ศูนย์ยังอยู่ที่นี่ป่ะคะ โหลน้องบ๊วยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับครับ
ได้ยินพี่หรือเปล่าคะ
อ๋อครับตอนนี้ได้ยินชัดครับ
จ้าจ้าเป็นไงคะน้องบ๊วย
ครับ
KTC Vigo นี่ลูกค้าแน่นไหมคะ
อ๋อครับก็จริงๆมีลูกค้าเทรดในตัวของ block trade เยอะเหมือนกันครับแล้วก็เทรดนะเทรดตัวของทาง
จริงเหรอ
USD Future เยอะด้วยครับ
อืม
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ของที่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เรื่องของดอกเบี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องสอบถาม นะครับจากทางเจ้าหน้าที่การตลาดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้
อืม
โอ้โห
ครับ
อันนี้พี่บวยเขาบอกเขาถนัดทางด้านพวก
ครับ
option
อ๋อ
ครับ
เออ
future gold future อะไรอย่างงี้
บวย option นะเอาทางไหนดีคะ
อืม
ครับก็เมื่อกี้ได้
ครับ
บอกพี่แบงค์ไปแล้ว
ครับเมื่อกี้ได้เรียนคุณแบงค์ไปแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็จริงๆเนี่ยช่วงนี้มันมีการ
อืม
sideway ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีค่าความผันผวนที่ค่อนข้างต่ำนะครับเราก็แนะนำเนี่ยนะครับใช้ในตัวของกลยุทธ์ที่
จ้ะ
safe หน่อยก็คือกลยุทธ์นะครับ short straddle นะครับก็คือ
โอ้ short straddle เออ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 
ครับก็คือเราก็จะ กักทั้งนะครับเราก็จะทำการ
ขึ้นลง
short ทั้งในส่วนของ call แล้วก็ put นะครับแต่เราก็ให้จุด
อืม
stop loss ไว้ด้วยเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับก็
จ้ะ
สมมุติถ้าเกิดตัวของดัชนีเนี่ยนะครับมีการแกว่งตัว SET 50เนี่ยออกจากกรอบบนเนี่ยที่ 1,100 หรือว่าหลุดกรอบล่างที่ 1,060 จุดเนี่ยเราก็ต้องมีการปิดสถานะออกไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ายัง sideway อยู่แบบนี้ถ้าเราทำการ short straddle วันนี้นะครับ
อืมอืม
ก็น่าจะได้เปรียบแล้วก็ตัว strike price ที่เราเลือกก็คือ 1,075 นะครับเป็น at the money
1,075
1075ครับ
ครับ
เออ
อืม
อ่ะได้
อ่า
ครับ
option ช่วง sideway อย่างงี้ ก็เล่นท่านี้กันเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะมีกำไรจำกัดแค่ค่าพรีเมียมนะครับแต่ว่า
อืม
มันจะมีความได้เปรียบกว่าฝั่ง long มากๆนะครับ
อืมอืม
ครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้เติมข้อมูลความรู้กับทางคุณบ๊วยต่อเนาะ
ครับ ได้ครับ
จ้าจ้า
ครับผมขอบพระคุณครับคุณบวยครับ
ขอบพระคุณนะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณบ๊วยภมรสุวรรณสาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจาก
อ่า ก็ ค่ะ
KTC จิมิโก้
เป็นน้องใหม่
น้องใหม่
หล่อนมากเลย
โอป้าโอป้าโอป้า
โอป้า
ก็เขา
อันนี้โอแก่โอแก่
ได้รางวัลนะ
เออเออ
ได้รางวัลเมื่อครั้งที่ผ่านมา
พี่แบงค์เป็นโอชลาแล้ว
นี่เดี๋ยวต่อไปจะมี อะไรโอป้า ต่อจากคิวเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่โอป้า
โอป้า
อันนี้แบบหน้าตาแบบไทยมากเลย
ไทยราก
คมเข้มคมเข้มคมเข้ม
บางระจันบางระจัน เดี๋ยวต่อไปนี่ช่วงต่อไปพบกับพี่แชมป์นะพี่แชมป์มารออยู่แล้วก็วันนี้ตลาดเปิดบวกนะบวกขึ้นมานิดนึง
เออเด้งเด้ง short
ก็โอเค
เห็นคุณเบิร์บอกเด้ง short เดี๋ยวถามพี่แชมป์ต่อเด้ง short เอาอยู่ไหม
ได้ก็ ได้ก็เดี๋ยว ต่อไปก็จะเจอพี่บ๊วยทุกวันอังคารนะทุกวันอังคารช่วงของกวักหุ้นช่วงนี้
ค่ะค่ะ วันอังคารนี้ช่วงโอป้าเลยนะ
โอป้าโอป้าเดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ตั้งชื่อใหม่
<laughs> น้องบวยน้องแชมป์
โอเคช่วงนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นหุ้นทิมตาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ